วิธีสังเกตทุเรียนเวียดนามและทุเรียนไทย จากกรณีที่มีการระงับการส่งออกไปที่ประเทศจีนนะคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะที่ทุเรียนไทยเนี่ยติดอยู่หน้าด่าน แล้วก็จะต้องตีกลับทุเรียนเข้ามาเพื่อที่จะขายในประเทศอะค่ะอย่างเวียดนามเองเนี่ยเวลาเขาส่งทุเรียนออกไปก็มีเยอะมากติดหน้าด่านก็คงเยอะเหมือนกัน แล้วเขาก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขเรื่องของแลบแล้วก็การตรวจหาสาร BY2 ได้ก่อนตรุษจีน ทุเรียนของเวียดนามอะค่ะที่ติดตู้ติดหน้าด่านตรงนั้นเนี่ยก็ต้องตีกลับเหมือนประเทศไทยคำถามคือแล้วทุเรียนพวกนั้นจะเอาไปไว้ไหน ทุเรียนนั้นจะกลับเข้ามาขายในประเทศไทยหรือเปล่า หลายคนสงสัยหลายคนกังวลมากเลยค่ะควีนโอจะมาบอกวิธีการสังเกตนะคะว่าทุเรียนไทยกับทุเรียนเวียดนามแตกต่างกันยังไง สังเกตตรงนี้ค่ะ ข้อ 1 คือสังเกตจากลักษณะภายนอก สิ่งแรกที่ดูคือจะต้องดูเรื่องของร่องหนามนะคะ ทุเรียนเวียดนามเนี่ยจะค่อนข้างกลมทั้งลูก อันนี้เปรียบเทียบหมอนทองกับทุเรียนรีเซาของเวียดนามนะคะ ทุเรียนเวียดนามเนี่ยมันจะไม่ได้มีร่องพูชัดเจนเหมือนของคนไทย ร่องจะไม่ได้ลึก ร่องจะตื้นๆ แล้วหนามของเขาเนี่ยจะทู่ๆสั้น ๆ ด้วยค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะ ให้ดูที่สีผิวของทุเรียนค่ะ ทุเรียนไทยเนี่ยถ้าไม่ได้ชุบสีนะคะ เวลาแก่จัดแล้วเนี่ยผิวของเขาจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลออกไม่ไหม้ออกสีน้ำตาล มันจะไม่ได้เขียวสดใส แต่ถ้าทุเรียนของเวียดนามเนี่ยค่ะ ผิวของเขาค่อนข้างสวย ค่อนข้างเขียวสดมากกว่าบ้านเราค่ะ ข้อ 2 คือดูจากลักษณะภายใน สิ่งแรกที่เห็นชัดเจนเลยค่ะ ก็คือเนื้อทุเรียนเนี่ยของเวียดนามเขาจะเป็นเนื้อสีเหลืองจัด เป็นเนื้อสีที่แบบว่าสวยดูน่ากินนะคะ ไทยเราเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้เหลืองจัดเหลืองเข้มเหมือนทุเรียนเบญจพรรณทุเรียนหมอนทองของไทยก็อาจจะออกเป็นแบบสีนวลๆสีไข่ไก่สีเหลืองๆขาวๆนิดหน่อย แต่ว่าของเวียดนามเนี่ยสีจะเป็นสีเหลืองเข้มเลยค่ะ สีเหลืองจัดชัดเจน เนื้อทุเรียนของเวียดนามเนี่ยจะเป็นระดับที่สุกนิ่มอะค่ะ คนไทยเนี่ยถ้าเกิดว่ากินทุเรียนหมอนทองบางคนส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็จะชอบกรอบนอกนุ่มในเนื้อไก่ฉีกอะค่ะ ส่วนสุกพอดีเนี่ยก็เป็นอันดับรองลงมา แต่ทุเรียนของเวียดนามเนี่ยเนื่องจากว่าเขาส่งออกไปยังประเทศจีน และคนจีนชอบทานทุเรียนที่เป็นสุกนิ่มอะค่ะ สุกนิ่มจนแบบเป็นปลาร้า เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอทุเรียนที่สุกนิ่มจนเกินไป มันก็อาจจะเป็นทุเรียนเวียดนามได้ค่ะ อีกข้อนึงนะคะ ทุเรียนเวียดนามเนี่ยก็จะกลิ่นแรงกลิ่นชัดเจนมากกว่าทุเรียนไทย บางคนที่ได้ลองทานแล้วเขาก็จะรู้สึกว่ามันจะมีกลิ่นที่เตะจมูกมากๆเลยของไทยมันยังมีความหอม มันได้กลิ่นนะกลิ่นชัดเหมือนกันแต่มันจะไม่ได้กลิ่นแรงอ่ะมันจะเป็นกลิ่นที่หอมดูน่ากินนะคะ อีกข้อนึงนะคะก็คือเม็ดเขาจะใหญ่พูเนื้อของเขาเนี่ยจะผอมกว่าจะน้อยกว่าของทุเรียนไทยค่ะ ข้อที่ 3เรื่องรสชาติ เอาจริงๆนะคะ เรื่องรสชาติเนี่ยบอกได้ยากมากๆเลย เพราะคนที่เคยกินทุเรียนเวียดนามที่ดีๆ ปลูกจากสวนที่ดูแลดี เขาก็บอกว่ามีรสชาติที่ใกล้เคียงกับทุเรียนไทย แต่บางคนก็จะบอกว่ามันจะมีรสขมบ้าง มันจะมีกลิ่นแรงบ้าง เนื้อเละบ้าง ทานไปแล้วเนี่ยมันเละมันไม่ค่อยฟินนะคะ บางคนก็บอกว่ารสชาติมันก็อาจจะมีความหวานอย่างเดียว แต่ไม่มีความมัน บางคนก็จะบอกว่ามันมันอย่างเดียว แต่ไม่มีความหวาน ถ้าเปรียบเทียบรสชาติอาจจะยากสักนิดนึงอะค่ะ เอาเป็นว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากประสบการณ์ของควีนโอโดยตรงนะคะ มันอาจจะถูก มันอาจจะผิด มันอาจจะ ไม่ตรงตามข้อมูลตามความเป็นจริงของทุเรียนเวียดนามบางส่วนก็ได้ ยังไงก็เอาไปพิจารณาดูกันละกันค่ะ เพราะอย่างน้อยควีนโอก็ว่าทุเรียนไทยเนี่ยเราคนไทยกินมาโดยตลอดอะบางทีมันน่าจะบอกรสชาติได้ มันน่าจะแยกออกค่ะ ลองเอาทั้ง 3 ข้อนี้ไปประกอบกันดูนะคะควีนโอไม่ได้ห้ามหรือว่า สนับสนุนให้ทุกคนต้องไปลองนะคะ ว่าทุเรียนเวียดนามมันเป็นแบบไหน คือเอาเข้าจริงๆอ่ะทุเรียนไทยดีๆมีอีกเยอะค่ะ เราคนไทยอุดหนุนคนไทย อุดหนุนชาวสวนทุเรียนไทย ให้ทุเรียนไทยได้ไปต่อได้อีกหลายๆปีค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ทุกคนคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ